สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita ค่ะ อ่านพลังงานความรักประจำอาทิตย์วันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ กันยายนค่ะ มีคำถามใหญ่มาถามผู้ชมทุกๆคน ถ้าหากว่าวันนี้หรือในอนาคตข้างหน้า มีคนใหม่ๆ คนที่สนใจเราเดินทางเข้ามาในชีวิตของเรา เราจะให้โอกาสคนคนนั้นไหม หรือเรายังจะติดอยู่กับความกลัว หรือยังติดอยู่กับการรอคอยใครบางคน ที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญของเราแต่ถ้าหากว่าคนคนนี้สามารถสร้างความสุขให้กับเราได้ด้วยเช่นกัน เราจะทำอย่างไร ลองติดตามข้อมูลและเรื่องราวตรงนี้ได้ในคลิปนี้เลยค่ะ พลังงานความรักประจำวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ กันยายนค่ะ วันนี้ไม่รู้เป็นอะไร เขาบอกว่า หยิบ Oracle ก่อนได้ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวหยิบ Oracle ให้ก่อนค่ะ ใช้เป็น Angel Answer ค่ะ เอ่อ พลังงานเป็นเพียงแค่กระแสเหมือนเดิมเนาะ ใครที่รู้สึกว่าข้อมูลที่กำลังจะขึ้นมาจากคลิปนี้ดูไม่ใช่สารของเรา ป่านฝากทิ้งสารเอาไว้ให้ได้เจอกับเจ้าของของเขาค่ะ เรากลับไปดูคลิปย้อนหลังอื่นๆได้ในอนาคตข้างหน้าเจอกับคลิปนี้ข้อมูลอาจจะเหมาะสมกว่าเพิ่งถามตอนนี้ก็ได้ค่ะ เนื่องจากว่าพลังงานเป็นเพียงแค่กระแส ทุกๆอย่างที่เราคิดกลายเป็นความจริงเสมอ เพราะฉะนั้นสิ่งไหนไม่ชอบ สิ่งไหนกังวลใจรีบพามันออกไปจากใจให้ไวค่ะ Thoughts always become reality อืม เปิดตัวแรงมาก <laughs> เอ่อ No กับ Don't Stop ค่ะ เอ่อ ไม่แน่ใจว่า สำหรับผู้ชมหลายๆคน ใครมีคำถามในใจกับคนที่เราคิดถึงอยู่หรือเปล่า รู้สึกว่าตอนนี้ยังจะไม่ใช่เวลาที่ดีที่จะลงหลักปักฐานหรือว่าผูกใจกับเขาคนนั้นอยู่เพียงแค่คนเดียวค่ะ อย่าเพิ่งหยุดตามหาคำตอบที่ใช่ หรือสิ่งที่ถูกใจกว่าสำหรับตัวเราเองค่ะ สองใบนี้ค่อนข้างเป็นพลังงานที่แบบจุกๆนิดนึงจริงๆ แล้วก็เลยอาจจะทำให้ยังมองภาพได้ไม่ชัดเหมือนเดิมเนาะว่าวันนี้เราจะคุยกันในมุมของพลังงานเนื้อคู่แท้ๆ หรือคนที่มีใครอยู่ในใจอยู่ทาโร่จะช่วยตอบตรงนี้ได้ค่ะ ใช้เป็น Lucid Dream แต่ก็ดีเรากำลังเข้าสู่ช่วงที่พระอาทิตย์นั่งอยู่กับราศีตุล เอาเข้าจริงมันเข้ามาแล้วด้วยเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีคืนพระจันทร์เดือนมืดในราศีตุล ราศีตุลพูดถึงการชั่งค่าน้ำหนักจริงๆ เหมือนอาทิตย์ที่แล้วที่ป่านได้เล่าไปเลยว่า อืม เราอาจจะเริ่มเหนื่อย แล้วเราเหมือนแบบพยายามจัดการกับความสัมพันธ์นี้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง หรือมันเป็นในมุมของการที่เรารู้แล้วว่าเฮ้ยเราเทใจให้กับเขามากเกินไป เราต้องกลับมาดูแลตัวเราหรือเราอยากเหมือนแบบเสริมสวยเสริมหล่อเสริมบุคลิกภาพของผู้ชมให้โดดเด่นยิ่งขึ้นก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะพลังงานของราศีตุลเป็นพลังงานเหมือนแบบความสวยความงาม ความความ over the top อะมีอะไรให้มากกว่าคนอื่นนิดนึง ซึ่งมันก็เป็นข้อดีนะ มันเป็นข้อดีที่ทำให้เราเหมือนแบบตามหาตัวตนที่เราอยากเป็นคนที่เราอยากเป็นลักษณะนิสัยหรือบุคลิกภาพหรือการแต่งกายที่เราอยากแต่งเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็ได้เหมือนกันค่ะ Strength กับหัวค่ะ ใน Don't Stop ป่านแอบเห็น Judgment นิดหนึ่ง มันอาจจะมีมุมที่แบบผู้ชมบางคนเริ่มแบบตัดสินใจอย่างแบบจริงจังแล้วว่าแบบไม่ ฉัน ฉันกำลังจะต้องการอย่างอื่น ฉันจะไม่หยุดตรงนี้ หรือ หรือสำหรับผู้ชมบางคนเริ่มผูกใจว่าแบบ อืม จะเป็นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกันนะ อ่ะ รู้แล้วว่าทำไมเขาไม่อยากให้ผูกใจไว้กับคนเดิมๆที่เราคิดถึงอยู่ เพราะ Page of Swords กับ Knight of Swords กำลังจะเข้าค่ะ กำลังมีคนวิ่งเข้ามาหาผู้ชมของป่านด้วยความไวมาก ซึ่งมันอาจจะเป็นในมุมที่เราไม่รู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ย คนคนนี้จะเข้ามาจากทิศทางไหน แต่ถ้าใครที่ชอบเล่นเหมือนแบบโซเชียล มีสื่อ Facebook ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีคนแอบส่องเราอยู่เป็นแบบเนืองๆ แปลว่าอะไรวะ เออ มีคนแอบส่องเราอยู่มากมายเลยค่ะ แล้วทีเนี้ยเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่าเขาทั้งแบบดูสตอรี่กดไลค์รูปเราเหมือนแบบติดตามชีวิตเราเสพติดเลยอะเออ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้สนใจเขา เราอาจจะลงสตอรี่ลงรูปเพื่อให้ใครบางคนเป็นพิเศษ จนลืมมองรอบๆคนอื่นๆไปเลยก็ได้ผู้ชม มีคนแบบส่องเราหนักเบอร์นั้นนะ แล้วคนที่ส่องเราหนักขนาดนั้นน่ะ ต้องการที่จะอยากทำความรู้จักกับผู้ชมของป่านจริงๆ ซึ่งภายในไม่เกินต้นเดือนหน้า อืม เพราะว่ามันเป็นสี่ดาบกลับหัวแล้ว ภายในสี่อาทิตย์ที่ผ่านมา เขาแบบยังมีความกล้ากล้ากลัวกลัวทักดีไหมวะ สนใจดีไหมวะ เอ๊ย ยังดูโพสต์อะไรที่มันแบบเศร้าๆ ยังคิดถึงใครอยู่ไหมนะ แต่ตุลาคมอะค่ะ เป็นเดือนที่แบบป่านพูดจริงๆว่าช่วงที่พระอาทิตย์อยู่กับราศีตุลอะ เป็นช่วงที่พลังงานความรักจะแบบ คนนี้คือใคร ป่านแอบตลกตัวเอง เพราะว่าป่าน ป่านจะมีทีมที่ทำงาน แล้วป่านจะได้ยินอะไรเป็นคำศัพท์ที่เขาใช้หน่อยๆเนาะ แล้วเมื่อกี้เขาพูดว่าเดือนตุลาคมจะเป็นเดือนที่ความรักเฟื่องฟูมากๆ แล้วเมื่อกี้มีคำว่าเนืองเนือง แล้วป่านแบบคนนี้คือใคร เป็นศัพท์ที่แปลกไปสำหรับตัวป่านนิดนึง แต่เนี่ยแหละค่ะ ความรักจะเฟื่องฟูจริงๆ เออเอ็นดูขำตัวเอง เออใช่ความรักโดดเด่นขึ้นมากๆ คนที่สนใจเราเข้ามารุมสนใจเราเข้ามารุมจีบเราเข้ามาทักเข้ามาติดต่อสื่อสารกับเราได้เยอะมาก แต่ว่าอยู่ที่ตัวเราผู้ชมเราจะกลัวไหม เราจะกลัวคนที่เหมือนแบบอยู่ๆก็เหมือนแบบทักเข้ามาไหมอยู่ๆก็มากดไลค์รูปอยู่ๆก็มาแอบส่องเยอะๆคนนั้นไหมเราอาจจะเหมือนแบบแอบมีกำแพงบางๆกั้นระหว่างคนที่ฉันชอบกับคนที่ฉันไม่สนใจอยู่ ซึ่งมันดูเป็นประตูก็ป้องกันตัวเราแหละว่าแบบเฮ้ยเข้ามาแบบในมุมแปลกๆขนาดเนี้ยจะลองคุยกันดูดีหรอคุณป่านมันดูแบบ เหมือนเขาดูคลั่งจนเกินไปหรือว่าดูเหมือนแบบเขามาจากไหนก็ไม่รู้ยังไม่รู้จักกันเลย ซึ่งให้เวลาในหนึ่งเดือนข้างหน้านี้ค่ะเป็นเวลาของการทำความรู้จักทำการแลกเปลี่ยนความสนใจแลกเปลี่ยนทัศนคติซึ่งกันและกันได้เลยนะอืมแต่ว่าเราต้องเปิดใจตัวเราเองนิดนึงและบางคนอาจจะเข้ามาในทิศทางที่หน้าตาดูไม่ใช่สเปคเลยลักษณะนิสัยแบบนี้หรือไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแบบเนี้ยก็ดูไม่ใช่ทิศทางที่แบบฉันจะสนใจเลยอะเออแต่ว่าลองเปิดโอกาสดูค่ะเพราะคนคนนี้เขาเหมือนมุ่งมั่นและคาดหวังจริงๆที่ที่จะอยากทำความรู้จักกับเราแล้วเขาค่อนข้างคิดไตร่ตรองมาแล้วอะหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเขาใส่ใจมากๆที่จะส่องเราอะเพราะฉะนั้นมันเหมือนเหมือนถึงเวลาของเขาแหละที่เขายิ่งอยากจะเหมือนแบบขอโอกาสได้ลองคุยหน่อยว่าเออดีต่อใจซึ่งกันและกันจริงๆไหมประมาณนี้ได้เลยค่ะ Magician กลับหัวค่ะแล้วอีกหนึ่งใบ อีกหนึ่งใบแต่ว่าได้มาถึงสามใบเลยอะเอออาจจะเป็นคลิปที่ค่อนข้างมีพลังงานล้นเยอะนิดนึงนะ The Fool ขึ้นค่ะ Seven of Swords Ten of Pentacles อืมอยู่ที่ตัวเราแหละ เดือนตุลาคมเนี้ย จะทำอย่างไร จะมั่นใจในตัวตนที่ตัวเองเป็นขึ้นได้ไหม มันมีคำหนึ่งขึ้นมาแล้วค่อนข้างน่าจะเป็นคำที่สำคัญคือผู้ชมหลายๆคนรู้สึกว่าก็กับความรักที่ผ่านมาก็กับคนที่เราคิดถึงอยู่ มันยังดูเป็นไปไม่ได้เลย เราเริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าเราจะเป็นคนรัก หรือเป็นคนที่มอบความรัก หรือเป็นคนที่มีแฟนดีจริงๆไหมอืมอย่าไปผูกพันกับอารมณ์ตรงนั้นที่มันเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ของคนคนนั้นที่เราคิดถึงอยู่เลยค่ะ เนื่องจากว่าป่านเชื่อว่าทุกคนเป็นคนที่เหมาะสมสำหรับตัวเราเองในณปัจจุบันนี้ และเรายิ่งสามารถให้ประสบการณ์ให้คนที่เข้ามาใหม่ ยิ่งเชฟอะยิ่งช่วยเกลาให้เราเป็นคนอย่างที่เราอยากเป็นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น หรือคนที่เข้ามาใหม่กำลังจะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยความรักคู่รักที่ดีที่ฉันต้องการเป็นอย่างไรได้เลยค่ะ อืม มันต้องเป็นช่วงใจโล่งๆ หัวว่างๆ แล้วกระโดดออกไปรับอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างสดใหม่ ค่อนข้าง น่าจะสดใสขึ้นจากการรอคอยอะไรบางอย่าง หรือการเหมือนแบบหยุดอยู่กับแค่ใครคนใดคนหนึ่ง อืม แล้วพลังงานที่สำคัญอะอาจจะเป็นช่วงกลางกลางเดือนตุลาคมที่จะมีคืนพระจันทร์เต็มดวงอีกทีหนึ่งด้วยซ้ำไป แต่อีกนิดนึงที่แตะขึ้นมาได้เลยอะคือเอาเข้าจริงวันเนี้ยที่ป่านทำคลิปเนาะเป็นวัน Equinox ค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน วันที่มีช่วงกลางวันเท่ากับช่วงกลางคืน ซึ่งมันค่อนข้างเป็นพลังงานของ balance พลังงานของราศีตุลแบบจ๋าๆอีกแล้วเนี่ยแหละ คนคนนี้ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเราอ่ะกำลังจะเข้ามาช่วยตบตบตีตีให้เราได้เป็นคนอย่างที่เราอยากเป็น แล้วเราเริ่มได้ช่วยเหลือเขาให้เขาเป็นคนอย่างที่เขาควรจะเป็นเหมือนเหมือนเป็นพลังงานของคู่ที่พัฒนาซึ่งกันและกัน คนที่เข้ามาน่าจะเป็นพลังงานเนื้อคู่ เนื้อคู่แท้ๆได้ ซึ่งสำหรับผู้ชมบางคน คนที่เราเคยติดอยู่ หรือคนที่เราเหมือนแบบผูกใจหนักมากๆ คิดถึงทุกวันคนนี้ อาจจะเป็นคนที่ช่วยทำให้เราเหมือนแบบได้เริ่มเริ่มรู้อะว่าแบบเฮ้ยเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เฮ้ยเราอยากจะรักตัวเราเองมากขึ้น แล้วให้รู้จริงๆว่าเฮ้ยเราพร้อมที่จะเป็นคู่รักที่ดีได้ เพราะเราเริ่มส่งความรักหรือเราเริ่มเหมือนแบบดูแลคนนั้นที่เราคิดถึงได้แล้ว แต่ถามว่าจะเป็นพลังงานของคนเก่าๆกลับมาได้ไหม พอดีมันแอบมี Seven of Swords กลับหัวเนาะ ลองดูแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าคนเก่าที่เราคิดถึงอยู่ อยู่ๆก็แบบหายวับ แวบ แวบออกไปจากชีวิตเราเลยอะผู้ชม โดยที่หาคำตอบไม่ได้ว่าแบบไปไหนวะ <laughs> เออ อยู่ๆก็ไม่ตอบไลน์เรา อยู่ๆก็ไม่สนใจ ไอ จี เราซะงั้นแบบไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังดูมีความเป็นไปได้ว่าใครบางคนที่เหมือนแบบหายลับตาไปเลยอะ สับแปลกสับที่สาม คนที่หายลับตาไปคนนั้นนะคะ คือคนที่มีโอกาสกลับมาได้จริงๆแล้วจะกลับมาได้ในมุมที่ค่อนข้างมั่นคงขึ้น ค่อนข้างเหมือนแบบตัดสินใจอย่างเฉียบขาดแล้วว่าแบบเฮ้ยหนึ่งเดือนฉันไปคิดมาแล้วว่าฉันก็คิดถึงผู้ชมของป่านเหมือนกันอะไรประมาณนี้เนาะ ความสัมพันธ์ครั้งหน้าหรือคนเนี้ยที่อยากให้ลองเปิดใจในช่วงเดือนตุลาคมอะค่ะ จะเป็นคนที่ช่วยช่วยเกื้อหนุนเราให้ทั้งการงานการเงินการใช้ชีวิตดีขึ้นมีความสุขขึ้น เก็บสะสมเป็นกองคลังอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งกันและกันได้อะไม่ว่าจะเป็นในมุมของการเก็บสะสมความรู้สึกความทรงจำดีๆ หรือการเก็บสะสมหน้าที่การงานการเงินจริงๆค่ะ แล้วสำหรับใครบางคนคนคนนี้ที่กำลังจะเข้ามาในเดือนตุลาคมอะยิงยาวไปจนถึงแบบเลื่อนขั้นความสัมพันธ์เป็นแฟนกันแต่งงานกันได้ได้เลยจริงๆค่ะ หลังสำรับเลยเป็น judgment กลับหัวนิดนึงค่ะ อย่าตัดสินใครบางคนที่แวบไปแวบมาในชีวิตเรามั้ง <laughs> ก็ได้สำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนนี้ดูเข้าดูออกในชีวิตฉันจัง ก็ให้คิดซะว่าเขากลัวอะไรบางอย่างอยู่ แล้วตอนนี้เขาเริ่มสะสมความกล้าจนเขากล้ากลับมาในชีวิตเราแล้ว หรืออย่าตัดสินใครสักคนหนึ่งที่ป่านบอกเลยว่าแบบ มันดูน่ากลัวเนาะ มันดูเหมือนคลั่งรักเราไปไหมวะ ดูเราตลอดเลย สนใจเราตลอดเลย ทักถามไถ่อยู่นั่นแหละ เออ แบบคนนี้เหมือนเป็นใครก็ไม่รู้ ไม่ได้อยู่ในในกลุ่มเพื่อนเก่าๆเราก็ได้ เพิ่งเจอกันใหม่ เพิ่งเจอกันผ่านสื่อออนไลน์อะไรประมาณนี้ก็ได้ค่ะ เออ แต่ว่า อย่าเพิ่งตัดสินเขาค่ะ ให้เวลาในช่วง สามถึงสี่ อาทิตย์เนี้ย เดือนตุลาคมเนี้ย ในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันหน่อยนึง มันดูเป็นพลังงานที่มั่นคงและน่ารักอะเพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าเราอาจจะกำลังอยากเคลียร์พลังงานของคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตเรามั้ง เออ no ตรงเนี้ยอาจจะเป็นคำตอบที่บอกว่าแบบเก็บเอาไว้ก่อน ดูใจกันก่อน ให้โอกาสเขาอีกหน่อยก่อนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้ว don't stop มันเลยเป็นพลังงานของคนเนี้ยแหละ พลังงานของคนใหม่ ที่กำลังจะเหมือนแบบวิ่งวิ่งวิ่งเข้ามาในชีวิตเรา แล้วเหมือนแบบไม่หยุดยั้ง บางทีผู้ชมบางคนอาจจะรำคาญไปเลยก็ได้หรือเปล่า เพราะว่ามันค่อนข้างเป็นพลังงานของคนที่จี้ ตามสนใจเราตามคุยกับเราทักถามไทยเราอยู่นั่นแหละอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม เป็นกำลังใจให้ค่ะ พลังงานสดใสแล้วก็ ดูไม่มีอะไรจะมาเหมือนแบบขวางทางความรู้สึกตรงนี้ได้ นอกจากความกลัวความกังวลความผูกติดของเรากับความรักเก่าๆ หรือคนที่เราให้ความสำคัญเป็นพิเศษ เออ อาจจะมีคำตอบที่ดีจากสิ่งที่ขึ้นมาในหัวตอนนี้ได้ว่าสำหรับผู้ชมบางคนที่เรารู้สึกว่าเรามีคู่ ทวินเฟลมอะ แล้วเรากำลังจะเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เป็น soulmate อะ แล้วเราจะปล่อยมือออกจาก ทวินเฟลม เรามาเพื่อเลือก soulmate ได้หรอ ป่านรู้สึกว่ามันเป็นวาระโอกาส สับแปลกอีกแล้ว มันเป็นวาระเวลาอะไรสักอย่างหนึ่งหนึ่งที่ ที่เราอาจก็จะต้องไปเจอกับคู่คู่เล็ก เนื้อคู่ เนื้อคู่แท้ๆ เพื่อให้เขามาพัฒนาตัวเรา เพื่อให้เขามาสร้างความเติบโตให้กับตัวเรา ให้เรายิ่งเหมาะสมกับคู่ทวินเฟลมของเรายิ่งขึ้น หรือมันอาจจะกลายเป็นว่ามันคืออีกหนึ่งปัจจัยที่ในชาตินี้เราอาจจะมีเหมือนแบบคู่ทวินเฟลมไว้เป็นกำลังใจ แต่เราจะต้องใช้เวลาและใช้ชีวิตกับเรากับเนื้อคู่ เนื้อคู่แท้ๆคนอื่นของเราก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หนึ่งหกเจ็ด ค่ะ เจ็ดเจ็ดเจ็ด เป็นเลขที่น่ารักมาก เพราะพูดถึงเรื่องของเหมือนแบบแจ็คพอต อยู่ๆก็มีอะไรแบบถาโถมเข้ามา อยู่ๆก็มีอะไรเหมือนแบบเกิดขึ้นในชีวิตเรา เอ่อ physical attraction ค่ะ อืม ผู้ชมคนคนนี้ที่เข้ามา มันอาจจะดูน่ากลัวเพราะว่าเห็นแต่หน้าเราแล้วรู้สึกว่าเราแบบนิสัยดีน่ารักขนาดนั้นอยากคุยกับเราได้อย่างไรยังไม่เห็นแบบได้ลองคุยกันเลยเออแต่ว่าจากจากลักษณะหน้าตาจากรูปจากโพสต์ที่เราเขียนนะคะป่านเชื่อว่าเราแสดงความเป็นตัวตนของเราเราแสดงออร่าของเราออกมาให้กับคนอื่นเห็นได้จากวิธีคิดการใช้แคปชั่นรูปที่เราลงเออหรือสตอรี่ว่าเราทำอะไรอยู่อะไรประมาณเนี้ยมันดึงดูดเขาจริงๆมันดึงดูดเขานอกเหนือจากหน้าตาเราแน่ๆเพราะป่านรู้สึกว่า physical attraction ที่มันเกิดขึ้นในอาทิตย์เนี้ยมันคือการเหมือนแบบโอ๊ยการเลื่อนไถดูอะไรบางอย่างแล้วแบบมันดึงดูดมันโดนใจไปหมดเลยแล้วมันไม่ใช่เพียงแค่หน้าตาหรอกแต่เราอาจจะคิดไปเองว่าแบบเฮ้ยเขาเข้ามาแบบเนี้ยเขาสนใจแต่หน้าตาเราหรือเปล่าเขาสนใจแต่เหมือนแบบบุคลิกลักษณะรูปร่างเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะแต่เอาเข้าจริงๆคือมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาสนใจเราเนี่ยแหละแต่มันมีส่วนอื่นจากวิธีการที่เรากำลังจะไปพูดตอบกลับกับเขาจากวิธีที่มันเหมือนแบบ ทั้งจักรวาลเนี้ยโยนคนเนี้ยมาให้ได้เจอกันน่ะมันน่าจะมีอะไรสักอย่างที่ต้องผูกพันกันหรือต้องเหมือนแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันจริงๆค่ะซึ่ง ขอดูนิดนึงว่าจะเป็นพลังงานที่ ดีต่อใจเราไหม <laughs> เพราะป่านกลัวว่าแบบเออสำหรับผู้ชมบางคนเราจะไปเจอเหมือนแบบ karmic tie หรือว่าไปผูกติดกับเหมือนแบบเนื้อคู่ที่ภาษาไทยเรียกว่าคู่กรรมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะแต่ Justice ลงค่ะพลังงานของราศีตุลอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Page of Cup ค่ะเขาแบบแอบมีใจที่ดีเขาแอบมีความสนใจอยากจะทำความรู้จักอยากจะชั่งค่าน้ำหนักของทำไมเขารู้สึกว่าเขาถูกดึงดูดเข้าไปหาเราจริงๆนะอืมนั่นนั่นคือมุมที่มันเริ่มต้นอย่างน่ารักค่ะในเบื้องต้นของความสัมพันธ์เนี้ยน่าจะน่ารักซึ่งกันและกันแต่เหมือนแบบระยะกลางหรือระยะปลายอ่ะอาจจะยังตอบให้ไม่ได้เนื่องจากว่ามันต้องใช้เวลาแล้วก็มันควบคู่อยู่กับเหมือนแบบปมปัญหาส่วนตัวของเขาปมปัญหาส่วนตัวของเราหรือพันธะที่มันจะมาผูกพันกันในอนาคตข้างหน้าอีกนิดหน่อยเนาะแต่ในเบื้องต้นตรงนี้อะค่ะเปิดใจรับคนใหม่คนที่เหมือนแบบจะบุกตะลุยเข้ามาหาชีวิตเราในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ได้เลยก็คือกันยาตุลานี้อะค่ะมันเป็นเพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราแบบมีพลังงานที่น่ารักสดใสสดใสเพิ่มเติมได้ยิ่งขึ้นค่ะ Lover Oracle พลังงานค่อนข้างใกล้เคียงกับจากคลิปเมื่อกี้ All You Need to Know ที่ป่านอัดไปมากๆเลยค่ะ เมื่อกี้ได้เป็น Sexual Union เนาะ แล้วตอนนี้เราได้เป็น Sacred Union ค่ะ Honor and treasure your relationship for it is truly sacred ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตผู้ชมของป่านทุกๆคนในอนาคตข้างหน้า เป็นความสัมพันธ์ใหญ่ค่ะ เนื้อคู่เนื้อคู่แท้ๆ สำหรับบางคนที่เจอกับ ทวินเฟลม ปลอมอยู่ เราอาจจะกำลังได้เจอกับคู่ ทวินเฟลม แท้ๆของเราก็ได้ เพราะว่า Sacred Union มันคือการกลับมาเจอจิตวิญญาณที่ดึงดูดกัน อืม แล้วข้อดีคือก่อนป่านเข้ามาอัดคลิปอะ ป่านมีโอกาสได้นั่งคุยกับทีมตัวเองนิดนึง แล้วเขาพูดว่า เออ แรงดึงดูดไม่ได้ดึงดูดทุกอย่าง สิ่งหนึ่งที่แรงดึงดูดดึงดูดไม่ได้นั่นคือจิตวิญญาณ และเลป่านเลยถามว่าแบบแล้วจิตวิญญาณทำไมหรอ เขาบอกว่าจิตวิญญาณอ่ะมันจะดึงดูดซึ่งกันและกัน อย่างเช่น ถ้าเรามีจิตที่มีพลังงานแบบนี้ อีกคนหนึ่งที่มีจิตพลังงานเท่าเทียมกับเรา ยังไงมันก็จะวิ่งเข้ามาหากันเหมือน เหมือนแม่เหล็กที่ยังไงก็ต้องกลับมาเจอกันนะคะ แล้วพลังงานของ Sacred Union คือตรงนี้เลยอ่ะ คือการกลับมาเจอคู่ที่ใช่ คนที่ใช่ อีกส่วนหนึ่งของจิตใจของจิตวิญญาณเราค่ะ แล้วก็ reflection ค่ะ Give each other some space at the moment, trust and have faith that all will be work out for the best สำหรับใครที่มีคู่ ทวินเฟลม แท้ๆ อาจจะเป็นช่วงที่มันต้องห่างออกมา ให้เราได้เจอกับคนอื่น ให้เขาได้เจอกับคนอื่น แล้วทั้งเราและเขาถึงจะได้เหมือนแบบส่องสะท้อนเห็นจริงๆว่าว่าเฮ้ยนี่ไงคือปมปัญหาที่มันเกิดขึ้นในตัวฉัน แล้วมันเลยไปส่งผลกระทบให้กับเธอคนนั้นที่ฉันคิดถึงอยู่ในมุมนี้มุมนั้นได้จริงๆค่ะอืม เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่เราอยู่ในช่วง separation ช่วงที่ห่างเหินจากคนที่เราคิดถึงให้เป็นเบอร์หนึ่งของเรา แต่ไม่ได้อยากให้ปิดโอกาสหรือปิดใจกับการพบเจอคนอื่นๆ ได้คุยกับคนอื่นๆจริงๆ เพราะว่าทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของเราอะค่ะ เข้ามาโดยมีเหตุผล และเหตุผลที่เราจะต้องเจอกับเขาอะ มันอาจจะยิ่งช่วยทำให้เราพร้อมพอเหมาะพอที่จะได้กลับมาเจอกับคู่ที่เหมาะสมที่เป็นคู่ใหญ่ๆ คู่ ทวินเฟลม ของเราในอนาคตข้างหน้าได้เช่นเดียวกันค่ะ ป่านเป็นกำลังใจให้ค่ะ รับพลังงานที่สดใสนี้กันไปเตรียมตัวในเดือนตุลาคมกันเถอะค่ะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าเป็นคลิปที่พอจะเอาไปปรับประยุกต์ได้ ฝากไลค์ แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกับป่านได้เลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์หลังคืนพระจันทร์เดือนมืด หลังคืนพระจันทร์เต็มดวงค่ะใครสนใจสินค้าเทียนหอม Intention Candle และข้อมูลดีๆอื่นๆ สามารถติดตามได้ใน ไอ จี House of the Sun ค่ะ ใครอยากให้ป่านช่วยอ่านพลังงานส่วนตัวให้ สอบถามและติดต่อมาคุยกันได้ที่เพจ หกจุดหนึ่งหก เอ เอ็ม และ ไลน์ ไอ ดี It's Sasita ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆ แล้วเอาไว้เจอกันอีกค่ะ บ๊ายบาย